เด็กๆยังไม่นอน เด็กๆอยู่ไหนเนาะ โอ้ วิปิดกันแล้วเหรอ มีแล้วเข้าได้ไงล่ะ เข้าได้ไงเนาะ จ๊ะเอ๊ะได้ไหมได้ไหมลูก ดูตาน้องเพชร น้องเพชร น้องเพชรเปิดประตูให้หน่อยให้พี่หน่อย เปิดประตูให้พี่หน่อย เปิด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  เปิดเปิดเปิดให้พี่หน่อย เปิดประตูให้พี่หน่อย โอ้โห นั่นไง เอ้ยยายให้หน่อย เออเปิดให้หน่อย ดูน้องเพชรว่ะโอ้ อุ้ยมาแล้วมาแล้วเสียงเครื่องบินมาอีกแล้ว อืม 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 ไปไหนไหนร้อนไหมร้อนไหมร้อนไหมร้อนตรงไหนอ่ะร้อนทำยังไงอ่ะ ร้อน ห้องร้อนไหน ห้องห้องใครลูก น้ำสิห้องน้ำอยู่ไหน ไหนไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายยายเปิดตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวยายเปิดตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวยายพาเล่น เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ไม่ โนโนโน โนโนหนูอย่ามาเล่นกล้องตรงนี้ยายนะยายเล่นเปิดกล้องตรงนี้ไว้นะโนโนมา มาเร็ว จับมือจับมือจับมือ ติ๊ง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  อ้าว อ้าวห้องน้ำเหรอน่ะ เคาะที่มีใครอยู่ในนั้น อุ้ย ตา ตาอยู่ในห้องน้ำ ที่กูเปิด น้องเพชร น้องเพชรถึงไหม ดูสิ ว้าว ผ้าม่านก็มี ว้าว จ้า เอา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  จ้า ถุงลง น้องเพชรดูไหม น้องเพชรดูไหมเปลี่ยนกันมาน้องเพชรดู อึดอึดอึดเอ้ย กางเกงหล่น มามามาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนพี่พลอยดูฮึบฮึบ ตายายไลฟ์สดอยู่ตรงนั้นนะ
โอ้ย
อุ้ม ไปอุ้มดู อื
เห็นไหมมีอะไรไหม
ม
มันมีอะไรไหม
มีต้นไม้เอ้าพ่อไม่ช่างก็ยังจะทำงานได้เนาะ
ไม่อยากได้อะไรไหม
ใช่ไหม
หืม
อุ้ยเครื่องบินไปแล้ว
เห็นไหม มีอะไรน่าเอาไหม
มันมีที่ว่างอยู่ข้างหลังมันเยอะ
อ่าหมูหมด
ทีผู้เดียวเลยเนาะ
ใช่
เพราะว่าเขาแค้วของเรา
พอไหม พอแล้ว อ๋อ
พอแล้วพอแล้ว พอ พอ เดี๋ยว
ไป วิ่งได้แล้ว
จับจับเดินมาพ่อจับตาจับตาจับตาเดิน
มา
จับตาจับยาย เดินไปเดินไปเดินไป เอา จับ จับสองคนเลย เนี่ยเห็นกล้องไหมเห็นกล้องไหมนั่นเห็นกล้องแล้วสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะเอายกมือสิยกมือสวัสดี เออกล้องน่ะเห็นไหมนั่นสวัสดีจ้าก่อนว้า
มันร้อนนะลูกเข้ามาข้างนอกมันร้อน มาเข้ามาตาเปิดแอร์ให้ไหม ตาเปิดแอร์ให้
เอาเปิดเอาอีกแล้ว
นี่ดี
ชูมือขึ้นเราหมุนหมุน ชูมือขึ้นบุกไปมา ให้แงงให้งามให้เต้นกันหาเต้นให้แงงงาม
มานะลูกเอาหน่อย
ให้แงงให้งามอยากเบิกอยากตาม ลองมาได้ แห่งเองแห่งงาม
มองไก่นี่
ไป ไป
นี่
โอ้ไฟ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 
มองไก่
ไฟไฟ
เห็นไก่ไหม
ขอดาวให้ยายหน่อย
แปะ
แปะเออแปะกันหน่อยแปะหน่อยแปะหน่อยค่ะแปะ ขอดาวให้หนูหน่อย
ขอดาวหน่อยจ้า
ขอดาวยังไม่ได้สักดวงเลยเนี่ยวันนี้
ขอดาวหน่อยจ้า
ขอดาว
แม่
อุ้ย
แม่แม่
แหงแง
แม่
ฮะมา
แม่
จ๋า เอออะไรลูก เอิ่นครับเอิ่นแน่เอิ่นแน่ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอมเมนต์ยายไม่ขึ้น
เอาเอาสามสามเอาสามสาม
การเชื่อมต่อช้า
สามมามาวิ่งแข่งกันเร็วๆหันหน้าไปหันหน้าไปเอาหนึ่งเอาหนึ่ง
โทรศัพท์ยายเป็นอะไรไม่รู้
สองสาม เอามาหนึ่งสอง
เก่งจังเลยเอาตาตาหนึ่งสอ
ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้
ง หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
แข่งกัน
มามามาเข้าเส้นตรงนี้มาเข้าเส้นตรงนี้มา
เข้าเส้นเข้าเส้นกันหนึ่งสอง
เอา หนึ่งสอง หนึ่งสอง
พี่พลอยชนะ
ไม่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  ไม่ไม่เข้าเข้าหันหน้าทางนี้ หันหน้าไปทางนี้ เอา
โอ้หนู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 
โอ้ยเหี้ยกู
เออยายตีให้แล้วหนู
เอาสอง จับ
เจ้า โอ้โอ้จะให้ยายเล่นด้วยเหรอพ่อ เอาเอาเช้าเข้า
เอาปิด ปิดประตูด้วย
หนึ่ง
โอเค
สอง
มา อ่ะอ่ะ หนึ่งสองสอง
มานี่มานี่มานี่
หันหน้าไป อ่ะมามาสอง จับ
โอ้เนี่ยเนี่ยโอ้ถือกล่องมาให้เบิ้งเลยค่ะนะ
หนึ่งสองจับ
อืม คือว่าขึ้น คือว่าขึ้นคอมเมนต์
ของตาจะพัง
คือว่าขึ้นคอมเมนต์ มา เดี๋ยวยายไม่ไม่มีเน็ตยายไปหาเน็ตก่อนนะ ยายไปหาเน็ตก่อนนะ เน็ตมันเชื่อมต่อไม่ได้ไง การเชื่อมต่อช้า เดี๋ยวยายดูก่อน
โอ้โหตัวหนักเรานะ
ปุ้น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 
กำลังโหลด
โอ้ยยาย
เครื่องบินมาแล้ว ปิดใหม่ใช่ไหมพี่น้อง ปิดใหม่ก่อนเด้อ